ชีวิตเมียฝรั่งเหนื่อยเป็นไหมท้อเป็นไหมเจ็บเป็นไหมนะคะร้องไห้เป็นไหมแล้วใครรู้เรื่องนี้เป็นคนแรก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพูดถึงชีวิตเมียฝรั่งต่างแดนนะคะจากประสบการณ์เนาะของตัวเองแม้กระทั่งเรื่องของตัวเองก็ตามนะคะของเพื่อนๆเนาะ การที่เรามาอยู่ที่นี่บอกเลยว่า ทุกคนนะคะมีทุกสถานการณ์ทั้งเหนื่อยทั้งท้อนะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะแต่หลายๆคนนะคะก็ไม่เคยถอยเพราะ ความหวังนะความหวังนะคะความตั้งใจที่เราก้าวมาที่นี่เพื่อที่จะสร้างนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะพ่อแม่ พี่น้องนะคะคนที่เรารักสุดใจบางครั้งเรายังไม่ได้ความรักนะคะ จากพี่น้องเรา 100% ในสิ่งที่ เหมือนกับที่เราทำให้กับเขาเลยนะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งเนาะยายจ๋าก็พูดโดยรวมนะคะในส่วนหนึ่งนะวันนี้ก็ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งเสียอกเสียใจกับน้องนะคะใกล้ตัว การที่เราดิ้นรนทุกวี่ทุกวันอยู่นี่ก็เพื่อพ่อเพื่อแม่นะคะนี่คือจุดหนึ่งคนไทยเราถ้าไม่เข้มแข็งพอนะคะไม่ได้รับผิดชอบแค่พ่อแม่เนาะดูแลทั้งพี่ทั้งน้องเพราะหนึ่งนั่นคือหัวใจของพ่อแม่นะคะสองเราอยากให้พ่อแม่เรามีความสุขนะ ถ้าเราไหวนะคะดูแลพี่น้องตัวเราเองต้องคิดและคำนวณนะคะบางครั้งพ่อแม่อาจจะไม่เข้าใจคิดว่าเราอยู่สบายเนาะทำงานได้เงินเยอะกว่าทำไมไม่ช่วยเหลือพี่น้องคำนี้นะคะออกจากคำพูดเนาะออกจากปากของแม่เพื่อนยายจ๋าที่ได้คุยกันนะคะคำนี้มันเป็นอะไรที่กระแทกกลับมาหาเราอย่างรุนแรงมากๆนะคะยายจ๋าก็เลยย้อนถามไปว่า แล้วเราล่ะบอกแม่เขาไปยังไงนะคะ เราก็พูดตรงๆแต่เขาก็ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจแล้วเรายังทำเหมือนเดิมอยู่ไหมยายจ๋าย้อนอย่างนี้เลยนะ ก็ต้องทำสิเพราะเราก็ห่วงแม่เรา เนี่ยคำนี้เลยนะคะยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนเลยนะคะอยากบอกทางเมืองไทยเนาะขอโทษขออภัยนะคะเนาะ ทางฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ฝ่ายพี่ฝ่ายน้องนะคะควรเข้าใจและเห็นใจพี่น้องที่มาอยู่ต่างแดนบ้างนะคะบางคนเนาะทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอย่าง ในสิ่งที่ไม่ได้คิดเลยไม่เป็นไรพี่ฉันทำได้ไม่เป็นไรน้องฉันหาได้ ไม่เป็นไรฉันมีลูกเขยฝรั่งพี่เขยฝรั่งน้องเขยฝรั่งอะไรพวกเนี้ย จริงๆอ่ะทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยนะดิ้นรนและทำนะคะสู้เพื่อที่จะช่วยเหลือทุกๆคน เท่าที่เราทำได้นะคะหลายๆคนทุ่มหมดตัว เนาะยายจ๋าก็เช่นกันนะคะ3ปีแรกเนี่ยยายจ๋าลุยทุ่มหมดตัวนะคะเพราะว่าเรามาจากครอบครัวที่ยากจนแต่อันนั้นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจและตั้งใจทำนะคะในสิ่งที่นี่เราย้อนนึกเราก็จะมีความสุขแต่บางครอบครัว ถมไม่มีวันเต็มนะคะให้ไม่มีวันจบ แล้วทำให้เจ็บใจมากมายด้วยคำพูดที่ไม่เห็นค่า ทาง ชีวิตของลูกในต่างแดนเลย ที่ไม่มีความรู้สึก ห่วงหาเลยนะคะคำนี้เหมือนวันนี้ก็เหมือนกันนะคะแม่ยายจ๋าจะเป็น FC ตัวจริงจะอยู่กับยายจ๋าด้วยตลอดนะคะแม่ทุกคนรักลูกทุกคนนะคะแต่การห่วงใยไม่เหมือนกัน อันนี้นะคะยายจ๋าก็บอกแม่เหมือนกันแม่รักยายจ๋าแต่แม่ไม่ได้ห่วงยายจ๋าเราเข้าใจนะคะแม่ก็เข้าใจเนาะว่า สิ่งที่เป็นเพราะว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้ เรา ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเห็นว่าเรายืนอยู่ได้ ดีกว่าทุกๆคนนะคะแต่ความรู้สึกของยายจ๋าไม่ได้ความกดดันจากแม่คือ ช่วยพี่น้องได้ช่วยแค่เราไหวนี่คือคำพูดของพ่อแม่ยายจ๋านะคะช่วยได้ช่วยแค่เราไหวเนาะ ดิ้นรนแค่เราไหวเพราะทุกๆคนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเช่นกัน แม่เชื่อมั่นนะคะแม่เชื่อมั่นและแม่เชื่อใจว่าสิ่งไหนถ้ายายจ๋าทำได้ยายจ๋าจะออกปากทันทีอันนี้เราอยู่ด้วยกันมานะคะจะไม่มีคำโกหกหรือว่าพูดอะไรเลยได้ก็คือได้แต่ถ้าไม่ได้ยายจ๋าจะนิ่งอันนี้ทุกคนจะรู้ทันทีนะคะ เพราะเราทำอย่างนี้มาตลอด สิ่ง แรกนะคะที่อยากบอกเพื่อนยายจ๋าคุยกับเพื่อนเราจะทำยังไงการที่ช่วยเหลือครอบครัวแล้วจะทำให้ตัวเองมีความสุข หนึ่ง เราต้องได้ความเข้าใจจากพ่อแม่ได้ความเข้าใจจากพี่น้อง ได้ความเข้าใจจากคนที่เรารัก และได้กำลังใจ เนาะแค่คำว่าห่วงนะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมไม่ใช่ว่าโทรทีไรนะนี่เงินเดือนถึงเวลาแล้วนะเมื่อไรจะส่งสักทีอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น ขอโทษขออภัยนะคะเนาะเนาะ มีจริงมีจริงนะคะเนาะยายจ๋าฟังยายจ๋าก็ยิ้มนะคะยิ้มเนาะส่วนมากในครอบครัวยายจ๋าเนี่ยการส่งเงินส่งทองหรืออะไรเนี่ยมันอยู่ที่ยายจ๋าคำนวณเดี๋ยวนี้แม่ห้ามด้วยซ้ำว่าเนาะช่วงนี้ก็วิกฤตอย่างนี้เราควรดูแลตัวเองให้ดี นะคะเก็บหอมไว้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูแลสุขภาพอันนี้มันเป็นพลังที่ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งได้เราก็ยิ่งอยากให้นะคะเนาะมันเป็นยาชูกำลังสำหรับคนไทยไกลบ้านพี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋านะคะมันเป็นยาชูกำลังอย่างหนึ่งแค่คำพูด เราเข้าใจนะคะการทำงานที่นี่ถึงแม้ยายจ๋าจะเป็นอีแจ๋วเนาะเงินเดือนเปรียบเทียบกับ บ้านเรานะคะ1ชั่วโมงก็ได้เท่ากับ1วัน หรือจะได้มากกว่า1วันของเมืองไทยด้วยซ้ำใช่ไหม แต่ เราทุกๆคนก็ต้อง ใช้ จ่ายรายวันแล้วก็ชีวิตของเราที่นี่ถ้าเราไม่รู้จะเก็บหรือคิดเผื่อแผ่พี่น้อง บอกเลยมันไม่พอใช้แน่นอนนะคะเราก็แค่ระดับเงินเดือนพื้นฐาน เขาเรียกว่าขั้นต่ำของยุโรปเนาะสำหรับยายจ๋านะคะอีแจ๋วเนาะแต่ว่ามันเป็นความภูมิใจหนึ่งความโชคดีของเราคือที่นี่สามีรับผิดชอบนะคะเพื่อนยายจ๋าก็เช่นกันเนาะเงินของตัวเอง เราทำงานดิ้นรนทุกวันนี้ก็เพื่อช่วยเหลือครอบครัวและพี่น้อง ตัวยายจ๋าเองนี่บอกเลยว่าสบายใจมานี่ก็หลายปีแล้วนะคะกับพี่น้องกับทุกๆคนเพราะเรามองว่าเราให้ ในสิ่งที่เราอยากให้นะคะชีวิตทุกคนก็ต้องดิ้นรนและสู้ต่อไปและสิ่งสำคัญแม่เข้าใจในความรู้สึกนี้นะคะน้องๆพี่ๆนะคะก็ควร ต้องเข้าใจในสิ่งที่ยายจ๋าทำเพราะเรา มีเหตุผลนะคะมีคำพูด และเราต้องทำในสิ่งที่เราพูดนะคะเมื่อเราเอ่ยที่จะให้นะก่อนที่จะพูดอย่าลืมว่าคำพูดของเราถ้ายังไม่ได้พูดเราเป็นนายของคำพูดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราพูดออกไปแล้วคำพูดจะเป็นนายของเราเพราะฉะนั้นเราควรคิดควรคำนวณเพื่อตัวเองซะบ้างนะคะเนาะเมียฝรั่งต่างแดนทุกๆท่านนะคะขอโทษขออภัยเนาะอันนี้ยายจ๋าก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมีค่าในแบบที่เราได้ช่วยเหลือครอบครัวไม่ใช่มีความรู้สึกว่า ฉันแบกภาระหน้าที่และเก็บความทุกข์ไว้ในหัวใจเราเพียงคนเดียวนะคะความทุกข์เหล่านี้มันจะปลดออกไปได้ก็ต่อเมื่อเราปลดแอกของเราเองนะคะไม่ใช่คนอื่นที่จะมาช่วยเรา ตัวเราเท่านั้นนะคะที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะสร้าง เนาะทำ และดูด้วยสายตาว่าเหมาะสมไหมนะคะได้แค่ไหนหยุดแค่ไหน คุณค่าที่เราให้ไปมันมีแค่ไหนนะคะแล้วตัวเราจะมีความสุขเนาะชีวิตไกลบ้านเนี่ยมันทรมานอยู่แล้วชีวิตไกลบ้านเนี่ยบางคู่ไม่ได้สมหวัง ปัญหาครอบครัวเหนื่อยกับงานแล้วยังเจอปัญหาทางบ้านที่พ่อแม่ไม่เข้าใจ ผลักดันแต่เรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบ สิ่งที่เราเป็นสิ่งแย่ๆของเราไม่เคยคิดจะอยากรู้อะไรเลยนะคะอันนี้มันแย่นะทุกข์แล้วทุกข์อีก ทุกข์ในหัวใจ แต่ยายจ๋าก็ยอมรับเลยว่าคนไทยทุกคนไม่เคยทิ้งครอบครัวนะคะถ้าไม่ถึงที่สุด ถ้าไม่ถึงที่สุดในหัวใจ เนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านจงเข้าใจในชีวิตในต่างแดนนะคะหลายๆคน เลิกลา แตกร้าวหรือว่าชีวิตคู่ไปไม่รอดก็ยังดิ้นรนนะคะด้วยการทำงานเนาะดูแลลูกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลครอบครัวทางเมืองไทยนะคะถ้าเรามีพลังและกำลังใจเขาเรียกว่าหัวใจทรงพลังอ่ะ ทำอะไรมันก็มีความสุข มันก็จะมีแนวคิดที่อยากจะทำอยากจะให้นะคะอยากจะดูแลแต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกทุกข์ กับสิ่งที่เราให้ไปแล้วมันไร้ค่า พลังไหนมันจะมีให้นึกถึงตรงนี้นะคะ ทุกๆคนเลยเนาะให้นึกถึงตัวเองด้วยเลยว่าความรู้สึกเนี้ยอย่าให้ที่เกิดขึ้นกับ ตัวเราได้ไหมอ่ะ ทำยังไงให้มันตัดออกไปจากหัวใจเราอ่ะในความรู้สึกแย่ๆเหล่านี้ แล้วแย่กับคนที่เรารักเนี่ยมันหมดพลังมากๆเลยนะคะพี่น้องจ๋า แถมทิ้งไม่ได้ตัดไม่ได้นะคะเพราะเราคือคนไทยประเพณีเราสอนมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นหัวใจของคนไทยไกลบ้านเป็นหัวใจของเมียฝรั่งทุกๆคนนะคะคนไหนเข้มแข็งคนไหนรู้จักวางแผนคนนั้นจะมีความสุขแล้วจะมีคุณค่าแต่ถ้าคนไหนยังอ่อนแอเพราะเอาคำว่ารักของพ่อแม่ขึ้นมาอยู่ หัวไหล่นะคะมาอยู่ในสมองมาอยู่ในความคิดว่าฉันต้องทำฉันยังดีไม่พอฉันยังทำให้พ่อแม่ไม่พอสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาช้ำใจมากๆนะคะยายจ๋ากอดเขาแน่นๆยายจ๋าก็บอกว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยและอย่าคิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครนะคะถ้าเพื่อนของยายจ๋าไม่ย้อนหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเราหยุดคนอื่นไม่ได้เนาะเราหยุดพ่อแม่หรือว่าหยุดพี่น้องหยุดความคิดของทุกๆคนไม่ได้ว่าเมียฝรั่งต้องรวยเมียฝรั่งต้องมีเงินนะคะเมียฝรั่งต้องช่วยเหลือครอบครัว ต้องพวกเนี้ยตัดออกได้ไหมอ่ะ แต่ยายจ๋ามองว่ามันตัดได้นะคะเริ่มต้นด้วยเราเองเนาะ เริ่มต้นด้วยเราเองนะคะเนาะเราคิดเลยว่าตัวเราไม่ได้มั่งมีจนเกินพอที่จะถมหลุมให้ใครเต็มนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละครอบครัวแต่ละชีวิตเขาก็ต้องดิ้นรนและบืนไปเนาะส่วนที่เราช่วยได้เราก็ต้องย้อนมองว่าสิ่งนั้นมันมีค่ามันทำให้เรารู้สึกภูมิใจหรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึก ถึงการให้แล้วภูมิใจ ตัวเราจะมีความสุข ถ้าเมื่อไหร่เราสร้างความสุขให้แม่ ให้พ่อของเราได้ ยิ่งเป็นพลังอันทวีคูณนะคะ นี่คือพลังในหัวใจของลูกๆในต่างแดนนะคะ ยายจ๋าขอบคุณ ยายจ๋าโชคดีนะคะ ที่มีพลังนี้กำลังใจนี้จากแม่ของยายจ๋าเนาะ พูดคุยทีไรก็ได้รอยยิ้มนะคะ วันนี้ก็แค่หวังเนาะ อยากให้แม่มีความสุขทุกๆวันนะคะ ฝากน้องๆลูกๆหลานๆดูแลนะคะ เติมรอยยิ้มให้ยายทุกๆวัน กอดยายแทนยายจ๋าด้วยเนาะ กอดแน่นๆนะคะ ยายจ๋าก็ได้กอดแค่ทางออนไลน์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณน้องชาย น้องสาวนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกๆคนเลยหลานๆด้วยนะคะ ที่เป็นตัวแทนดูแลแม่เนาะ ตอนนี้ยายจ๋าเหลือแค่แม่เพียงคนเดียวนะคะ พ่อก็หนีไปเที่ยวแล้วนะ ขายถ่านที่ไหนเราก็ไม่รู้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ โชคดีแล้วนะคะ คุณโชคดีแล้ว คุณคือคนโชคดีนะคะ ที่เป็นที่รักของพ่อแม่ คุณคือคนโชคดีนะคะ ที่ได้ดูแลพ่อแม่ยามเจ็บป่วยจนท่านจากไปนะคะ คนไทยไกลบ้านต้องการสิ่งนั้นมาก แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับสภาพในสิ่งที่เรารับผิดชอบเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ต้องขอบคุณพี่น้องแล้วก็พ่อแม่ที่เข้าใจยายจ๋านะคะ เพราะว่าปีที่แล้วพ่อของยายจ๋าก็เพิ่งจากไป มันเป็นอะไรที่เสียใจ แต่ว่าเราก็ต้องเข้มแข็งสู้ต่อไป เป็นพลังและกำลังใจให้คนที่อยู่นะคะเนาะ สู้ต่อไปด้วยกันนะคะ รักทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะ อยากไปกอดทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมีความสุขเนาะในชีวิตนะคะ ในครอบครัวของเรานะคะ พ่อแม่ครอบครัวพี่น้องทางเมืองไทย คือหัวใจเมียฝรั่งต่างแดนทุกๆคนนะคะเนาะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากแค่นี้นะคะ ถ้าไม่ชอบหรือพูดไม่ถูกใจอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ นี่คือความคิดและแนวทาง และสิ่งที่ยายจ๋าเจอกับเพื่อนๆนะคะ เป็นสิ่งที่เราพูดคุยและแบ่งปันกันเนาะ อยากให้ทุกคนมีค่าในตัวเอง อยากให้ทุกคนมีความสุขในแบบที่เราทำ เก็บสิ่งเหล่านี้มาเป็นความภูมิใจได้เมื่อไหร่ เราก็จะยิ้มสู้ได้กับทุกเรื่องนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียม อีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ